สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ดสี่สิบห้า นาทีนะครับอ่ะวันนี้เป็นวันศุกร์วันหยุดสบายๆอีกหนึ่งวันครับนะครับ เป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ อ่ะเช้านี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ วันนี้ผมได้ roller ลูกกลิ้งตัว แบบนี้ครับนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ลูกกลิ้งตัวนี้จะมีสปริงนะครับ ที่มันมี คันแฮนด์ เงียนเงียนลงมาอย่างนี้นะครับ มีสปริง ผมกำลังอยากจะแนะนำว่าลูกกลิ้งตัวนี้ ไม่แนะนำให้เล่นท่ายืนนะครับ เพราะว่าสปริงของเขาเนี่ย จะมีขีดจำกัดช่วงรอบสวิงนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราเล่นท่ายืนเนี่ยช่วงรอบสวิงของเขาจะไม่เพียงพอกับที่เราดันออกไปนะครับ จะทำให้สปริงเนี่ย เอ่อเกินวงรอบสวิงแล้วก็จะ หลุดวงรอบสวิงของสปริงแล้วก็เราจะเกิดอันตรายถลายไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เล่นท่า basic ผมจะเล่นท่ายืนทดลองเล่นท่ายืนให้ดูนะครับ ว่าวงรอบสปริงเขาเนี่ยมันมีขีดจำกัดขนาดไหนครับ ว่า มันจะสวิงออกไปได้กว้างยาวขนาดไหนครับนะครับ นะครับ แค่นี้ครับก็จะสุดแล้วครับเนี่ยสุดแล้วครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราหัดเล่นใหม่ๆเล่นกึ่งๆได้นะครับ แต่จะเล่นลงไปให้สุดเลยเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะวงรอบสวิงของสปริงเนี่ย ไม่เพียงพอ ผมเล่นจน ผมทดลองเล่นแบบแรกๆผมเล่นที่สุดแล้วครับ แล้วสปริงขาดถลายครับ แต่เราก็เล่นลูกกลิ้งมานานแล้ว เราก็รู้จังหวะนะครับ เราก็ประคองตัวเองได้ ก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่รู้จังหวะของการเล่นลูกกลิ้ง พอถลายออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ทีนี้ผมจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเมื่อกี้มุมกล้องมันแคบไปนะครับ นี่ครับ นะครับ สุดเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงกลับมานะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นท่ายืนจริงๆเอาตัวนี้เล่นท่ายืนนะครับ เราอย่าดันจากจุดอย่างนี้ จากจุดอ่าประมาณ ปลายเท้าเราอย่างนี้เราอย่าดันออกไปประมาณนี้ครับ ให้เราทิ้งตัวไปกึ่งๆอย่างนี้นะครับ ทิ้งตัวอย่างนี้นะครับ ทิ้งตัวไปให้ไกลๆหน่อยนะครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับ แต่เล่นได้ดีครับ เพราะเขามีสปริงช่วยดันกลับมานะครับ ถ้าเกิดเราดันจากจุดเริ่มต้น ประมาณปลายเท้าเราหน่อยๆเนี่ย วงรอบสปริงเนี่ย จะไม่เพียงพอ จะชำรุดหรือว่า จะทำให้เราถลายได้นะครับ ทิ้งไกลๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แต่เล่นง่ายครับ เนื่องจากมีตัวช่วยดันกลับมานะครับ เพราะสปริงช่วยดันกลับมานะครับ ได้เหนื่อยเหมือนกันอ่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ